Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิรุเคียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอ่าน Hotfix ของ Patch 5.1 มาดูกันว่าใน Patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่านตัวของ Hotfix ใน patch 5.1 ดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับใน patch 5.1 Hotfix ตัวนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันที่ 18 เมษายนตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับโดยการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะมีง่ายๆสั้นๆนะครับผมก็คือตัวของแชมเปี้ยนอย่าง Kalista นะครับแล้วก็ไอเทมอีก 2 ชิ้นเป็นไอเทมสาย mage นะเริ่มต้นที่ตัวของ Kalista ก่อนครับ เนื่องจากว่าผู้พัฒนานะครับมองว่าตัวของ Kalista นั้นไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยครับหลังจากที่มีการเปิดตัวมา ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรืออะไรก็ตามนะครับเรื่องตรงว่าตัวของ Kalista นั้นถึงแม้ว่าจะเก่งในช่วงท้ายเกม แต่ก็ยังเก่งไม่สุด แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าโดนถล่มเลนได้อย่างง่ายดายดังนั้นตัวของ Kalista จะถูก buff ใน patch นี้นั่นเองครับเริ่มต้นที่ตัวของคุณสมบัติพื้นฐานนะครับพลังโจมตีเติบโตในแต่ละเลเวลนะครับจาก 3 เพิ่มขึ้นเป็น 3.5 ครับแล้วก็เลือดเติบโตในแต่ละเลเวลจาก 104 เพิ่มขึ้นเป็น 120 ครับทำให้ตัวของ Kalista นะครับมี damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกม และในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเนี่ยก็มีเลือดเยอะมากยิ่งขึ้นด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของ skill ครับ skill ที่1ในความเสียหายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากปกติ 50 110 170 และ 230 บวกด้วย 105%ของพลังโจมตี กลายไปเป็น 60 125 190 และ 255 บวกด้วย 105%ของพลังโจมตี โดยรวมนะครับผมตัวของ skill 1 damage ก็เพิ่มขึ้นมาหลัก 10 หน่วย 20 หน่วย แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับความเสียหายเริ่มต้นนะครับจากปกติ 15 30 45 60 บวกด้วย 65%ของพลังโจมตี กลายไปเป็น 30 45 60 และ 75 บวกด้วย 70%ของพลังโจมตี และความเสียหายจากหอกแต่ละดอกนะครับ จากปกติ 7 11 15 19 บวกด้วย 26 28 30 32%ของพลังโจมตี กลายไปเป็น 10 15 20 25 บวกด้วย 30 34 38 42%ของพลังโจมตีทำให้ skill 3 นะครับ หลังจากที่ทำการกดกระชากนะครับ ผมก็เรียกตรงว่า damage ต้นแล้วก็ตัวของหอกแต่ละดอกเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ในส่วนของแชมเปี้ยนผ่านไปแล้วนะครับผมมีแค่ตัวเดียวนั่นคือตัวของ Kalista นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของไอเทมครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมที่มีการ nerf นะครับผมนั่นก็คือตัวของ Horizon Focus โดยตัวของ Horizon Focus นะครับผมจะมีความสามารถเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ เมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูฮีโร่ที่อยู่ห่างออกไปมากกว่า 600 หน่วย จะเผยร่างศัตรูเป็นเวลา 6 วินาที และจะเพิ่มความเสียหายที่ทำกับศัตรูฮีโร่นั้น 12%กลายไปเป็นเมื่อใช้ skill ใส่ศัตรูฮีโร่ที่อยู่ห่างออกไปมากกว่า 600 หน่วย จะเผยร่างศัตรูเป็นเวลา 6 วินาที และเพิ่มความเสียหายที่ทำกับศัตรูฮีโร่นั้น 9%ครับ ก็หลักๆแล้วนะครับผมเหมือนกับว่าตัวของ Horizon Focus เนี่ยจะเก่งมากเกินไปนะครับในการที่จะรุมยำศัตรูนะทำ damage ความเสียหายใส่ศัตรูนะครับดังนั้นก็โดน nerf จาก 12%ลดเหลือแค่ 9%ครับและไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผมที่มีการ nerf ใน patch Hotfix ตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Infinity Orb ราคานะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงครับจาก 3,200G เพิ่มขึ้นเป็น 3,400G นั่นเองครับโดยข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับผมจะมีการปรับให้มีผลในวันที่ 18 เมษายนตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองนะครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัวของ patch Hotfix 5.1 เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ล่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า